คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Space Flight Simulator นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าสร้างยานนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะสร้างยานไปดวงจันทร์กันนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เริ่มจากติดอันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้เราจะติดไว้ตรงกลาง แบบนี้นะครับ อ่า ก็หวังว่ามันจะไปได้นะครับ อันแรก เยอะเกิน อ่าแค่นี้พอนะครับ แล้วเราก็จะติดอันนี้เข้าไปนะครับ ทีนี้ไปที่เบสิกนะครับ ตอนแรกนะครับ เราก็จะใช้ Titan Engine ในการขับดันนะครับ ติดไว้ครับ ติดไปเลย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ Titan Engine เราจะติด Titan Engine ไปประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหกเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชม ก็ติดอันนี้ ไม่ดีกว่า กลับไปที่ตรงนี้เหมือนเดิม ติดเครื่องยนต์อันใหญ่ ไว้ แบบนี้ แล้วก็เราก็จะมาตรงนี้ อ่า ทีนี้เราจะติด structure แบบ ดึงออกได้นะครับ ติดเข้าไปกันเลยนะครับ ดูก่อน ติดยากนะครับ structure ตัวนี้ ติดยากจัง ติดยากมาก ไม่ได้ เออเอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกันนะครับ ติดไม่ได้ไม่เป็นไร ต่อไปนะครับเราจะเอาเครื่องยนต์มา ให้มันเชื่อมกันแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถังใหญ่เอามาเชื่อมด้วย เป็นเชื้อเพลิงสำรองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนออกนอกโลกนะครับ ใช้ Titan Engine นะครับ เผื่อจะไม่ได้ออกนอกโลกนะครับ แล้วเราก็จะติดอันนี้ไปด้วย ติดไปก่อน ติดอันนี้เข้าไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ก็ติดอันนี้เข้าไปด้วย นะครับ อันนี้เป็นส่วนออกนอกโลก แล้วก็ ติดตัวกันแรงเสียดทานด้วยนะครับ ระหว่างยานของเรากับ อากาศของโลกนะครับ มันจะมีแรงเสียดทาน อ่า ติดไปทั้งสองอัน กลับมาตรงนี้ ใส่เครื่องยนต์อันนี้เข้าไป ทีนี้นะครับ เราก็จะวางอันนี้ ใส่อันนี้ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เสริมก็จะเป็นอันนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาถังน้ำมันอันนี้มา หันแบบนี้ อ่า แล้วก็มาแปะแบบนี้เลย อ่า แค่นี้แหละ เอ๊ะ ไม่ได้ดิ เอาแบบนี้ เออ ย่อลงมานิดนึง เออ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เอ้ย มันทับ เออ แบบนี้แหละ เลื่อนอันนี้ออกมา เอา พลังงานจะหมดอีกแล้วอ่ะ ในแบตเหลือเท่าไหร่ โอ้ สิบห้าเอง โอ้โห โคตรน้อยเลย ต่อไปนะครับ เราก็ ติดอันนี้ เดี๋ยวมันจะไม่มีส่วนของสัมภาระออกไป ออกไป ออกไป เราต้องรีบสร้างนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของสัมภาระ เราก็จะ เอาแฟริ่งออกมา แฟริ่ง ติดอันนี้เข้าไปก่อน ตามด้วยอันใหญ่ อันนี้เป็นแค่คลิปตัวอย่างการสร้างยานเฉยๆนะครับ เป็นแค่คลิปตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี part ต่อไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอ้ แค่แก้ว
อ่า ติดอันนี้มา เราจะมาทำโรเวอร์ใช่ไหม อ่า นี่ออกไปก่อน ให้มันเหลือแค่นี้ แบบนี้มันจะขนส่งออกไปไม่ได้อะ เดี๋ยวเอาติดแบบลวกๆเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า เป็นแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ติดล้อ หันอันนี้แบบนี้ ติดล้อไปสองอัน ติดตัวชาร์จพลังของโรเวอร์ เดี๋ยว หยุดก่อน เราจะเลื่อนแค่อันนี้ มาไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เอาอันนี้ให้สูงๆหน่อย ก็เครื่องยนต์ อืม ทีนี้ติด อันนี้ไว้เผื่อๆ แบบนี้นะครับ
ตื้อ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 
อันนี้
ตื้อตื้อ
เลื่อนหน่อย อืม แล้วก็ต่อไปก็เอาอันนี้มายึดเลย มายึดมายึด เดี๋ยวผิดอัน เอาอันนี้มา โอเคนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขนส่งไปกันแบบลวกๆ แล้วยานอวกาศเรามันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวติด structure เพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อืม ก็ติดอันนี้ อันนี้เป็นยานอวกาศของผมนะครับ อย่าสร้างตามนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะขับได้ไหมครับ นี่นะครับ ติดอันนี้เข้าไป อ่ะ แล้วเราก็จะไปเซฟยานอวกาศกันนะครับ ชื่อว่า โอเค แล้วก็เซฟไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับพอเราจะไปเอายานนะครับ กดมาตรงนี้ นี่นะครับมันก็จะมียาน
Yes, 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 yes.
มันก็จะมีสองยานให้เราเลือกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า ถ้าเป็นยานลำนี้ กดมา คือยานลำนี้นะครับมันยังใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันไว้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น part แรกนะครับการสร้างยานนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ